สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Teacher ชนนะคะ ในรายวิชาศิลปะนะคะ หรือว่าทัศนศิลป์นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กัน นั่นก็คือการเล่นสีน้ำนะคะ อ่า สีน้ำนะคะ ก็คือสีโปร่งแสงนะคะ ผสมน้ำโดยใช้พู่กันระบายบนกระดาษ มีหลายสีนะคะ แต่ละแต่ในระยะแรกเนี่ยเพื่อการประหยัดเราจะใช้เพียงแม่สีหลักสามสีนั่นเอง นั่นก็คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนะคะ เราสามารถนำแม่สีทั้งสามสีเนี่ยมาผสมกันให้เกิดสีเป็นขั้นที่สองนะคะ เกิดขึ้นได้อย่างเช่น สีน้ำเงินผสมสีแดงได้สีม่วง สีแดงผสมสีเหลืองได้สีส้ม สีเหลืองผสมสีน้ำเงินได้สีเขียวนั่นเอง วัสดุอุปกรณ์นะคะในการระบายสีน้ำ อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือสีน้ำนะคะ การเตรียมสีน้ำเนี่ยควรเตรียมไม่น้อยกว่าสามสีนั่นก็คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนะคะ สามารถนำมาผสมกันเพื่อให้เกิดสีใหม่ได้ง่าย สองนะคะก็คือกระดาษวาดเขียนนะคะ จะเป็นชนิดเรียบหรือหยาบก็ได้ ส่วนอุปกรณ์ที่สามนะคะก็คือจานสีนะคะสำหรับใช้ผสมสี อุปกรณ์ที่สี่ก็คือถ้วยพลาสติกนะคะสำหรับใส่น้ำเพื่อการผสมสีและล้างพู่กัน ต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือดินสอและยางลบนะคะสำหรับใช้ในการร่างภาพ และสุดท้ายก็คือพู่กันนะคะ ใช้ระบายสีน้ำนั่นเอง พู่กันที่ใช้กับสีน้ำนะคะทำจากขนสัตว์หรือใยสังเคราะห์นะคะ มีความยืดหยุ่น สามารถที่จะใช้ลากเส้นระบายสีโดยใช้น้ำหนักมือที่แตกต่างกันเพื่อให้เกิดเส้นหรือรูปร่างที่มีลักษณะแตกต่างกันได้นะคะ วิธีการจับพู่กันนะคะ ก็จะใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือจับด้ามพู่กันอย่างสบายๆนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทิศทางการลงน้ำหนักของมือ ส่วนนิ้วอื่นๆที่รองรับพู่กันเนี่ยจะช่วยควบคุมลักษณะของเส้นให้เป็นไปตามที่ต้องการ สามารถนำพู่กันเนี่ยจุ่มสีที่ผสมไว้แล้ว ร่างหรือวาดภาพได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้ดินสอก็ได้นะคะ วิธีการและเทคนิคการใช้สีน้ำนะคะ การสปริงพู่กันนะคะ การสปริงพู่กันคือการกดพู่กันโดยใช้น้ำหนักมือที่ต่างกัน ความยืดหยุ่นของพู่กันเนี่ยจะทำให้เส้นพู่กันของเราเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะของการสปริงพู่กันเป็นรูปต่างๆนั่นเอง อ่ะการวาดภาพระบายสีภาพธรรมชาตินะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะร่างรูปสิ่งรอบตัวเราด้วยดินสอดำนะคะ ดินสอที่เราใช้กันในทุกๆวัน ส่วนขั้นตอนที่ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือระบายสีส่วนใหญ่ได้แก่ท้องฟ้าและสนามหญ้าก่อนนะคะ และขั้นตอนที่สามก็จะระบายสีบ้านและรายละเอียดต่างๆนะคะ การเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือปิดฝาหลอดสีน้ำให้แน่นเพื่อป้องกันสีแห้งแล้วใส่กล่องหรือเก็บไว้ในที่ร่ม เพราะถ้าตากแดดสีจะแห้งนะคะ ข้อที่สองล้างพู่กันและภาชนะให้สะอาดเพื่อให้พร้อมใช้ในครั้งต่อไปนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ขอจบเนื้อหาของวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ที่โรงเรียนนะคะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วเราจะมาเล่นสีน้ำด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ